เรื่องสยองในห้องมืดเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องราวของโรงเรียนแห่งหนึ่งครับ ที่มีห้องถูกปิดตาย ผมเชื่อว่าสถานที่แต่ละที่ครับ โรงเรียนโรงพยาบาล หรือบ้านเรือนอาคารใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับ มักจะมีจุดที่เป็นเหมือนเกี่ยวกับเรื่องทางผีสางทางอะไรแบบนี้ซะส่วนใหญ่ครับ ผมเคยได้ยินเรื่องของโรงหนังมาที่ว่าจะมีการเว้นที่เพื่อให้วิญญาณได้มาดู โรงแรมใหญ่ๆ ก็จะมีห้องที่ถูกปิดไว้ เพื่อให้วิญญาณอาศัยอยู่ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่มีลักษณะคล้ายๆกับแบบนั้นครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจากทางบ้านครับ ก็เป็นเรื่องที่ถูกส่งมาโดยที่ตัวเจ้าของเรื่องครับไม่ได้บอกนะครับว่าตัวเองชื่ออะไร ผมขอสมมุติว่าคุณ F ละกัน คุณ F เนี่ยเป็นนักเรียนครับ ตอนที่เจอเรื่องนั้นนะครับ เป็นยังอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยเมื่อนานมาละ ตัวเขาบอกว่าโรงเรียนของเขาเนี่ย ก็จะเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างใหญ่ครับ มีตึกเยอะหลายตึกเลย บริเวณค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว แล้วก็ตึกที่เขาเรียนนะครับ ก็จะเป็นตึกที่ใหญ่ที่สุดในโรงเรียน จะมีทั้งหมด ห้า ชั้น แต่ละชั้นก็จะมีจำนวนห้องเยอะครับ เป็น สิบ กว่าห้อง ยี่สิบ ห้อง แล้วก็เป็นที่รู้กันดีครับว่าในตึกเนี้ยมันก็จะมีห้องที่เป็นลักษณะเหมือนห้องเก็บของครับ ห้องเก็บของเนี่ย ซึ่งตัวคุณ F ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าห้องเก็บของเนี่ยมันจะมีเหมือนมีสองห้องครับ ห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องที่นักเรียนขนของเข้าออกเก็บบ่อยครับ ส่วนอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องที่เหมือนถูกปิดตายไว้ ถูกเก็บของไว้ในนั้น แล้วก็ปิดไว้เลย ไม่เคยถูกเปิดเลย โดยปกติเนี่ยก็ไม่ได้มีใครสนใจครับ ตัวคุณ F ก็ไม่ได้สนใจ ทุกคนรู้นะครับ แต่ไม่ได้มีใครสนใจ ก็ไม่ได้แปลกอะไรครับ มันก็เหมือนห้องเก็บของทั่วไปที่แบบอาจจะมีของรกรุงรังอันตรายกลัวเด็กนักเรียนเข้าไปเล่นไปกวน แล้วจะเกิดอันตรายได้ เขาก็เลยปิดตายไว้ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งครับ ทางโรงเรียนครับ ก็สั่งให้พวกอาจารย์เนี่ยครับ มาเปิดห้องที่ถูกปิดตายเนี่ยครับ ทุกคนก็ฮือฮาครับ ว่าเออห้องนี้ไม่เคยเปิดเลย อยากจะรู้ว่ามันมีอะไร ก็ไปแอบดูกัน ไปยืนมุงกันครับ อาจารย์ก็มาเปิดห้องครับ พอเปิดเสร็จปุ๊บ มันก็เป็นเหมือนห้องเรียนทั่วไปครับ มีการจัดโต๊ะจัดเก้าอี้ มีกระดานที่เอาไว้เลคเชอร์ มีอะไรพวกนี้ครับ เหมือนห้องเรียนทั่วไปเลย แต่ก็จะมีความรกครับ โต๊ะเยอะ เก้าอี้เยอะ มีฝุ่น มีหยักไย่พวกนี้ครับ ก็ อ๋อ ก็ได้รู้ครับว่าห้องเนี้ยมันก็คือห้องเรียน แต่ถูกปิดไว้ แต่ก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าสาเหตุที่ถูกปิดไว้คืออะไรกันแน่ หลังจากนั้นครับเมื่อเปิดเสร็จ ทางอาจารย์ก็ให้ภารโรงกับแม่บ้านครับมาทำความสะอาดเก็บกวาดจนเรียบร้อยเลยครับ ทุกคนก็ตื่นเต้นครับคิดว่าห้องนี้คงถูกนำกลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งด้วยเหตุผลใดก็ตามจากนั้นครับผ่านไปอีกประมาณวันสองวันเนี่ยครับ ปรากฏว่าตอนเช้านะครับในช่วงเวลาที่กำลังเข้าแถวกันอยู่คุณเอฟก็ไปยืนเข้าแถวนะครับ แล้วก็มีประกาศ จากทางหน้าเสาธงนะครับ อาจารย์ก็ประกาศว่าห้องของคุณเอฟเนี่ยครับ จะถูกย้ายไปเรียนห้องที่เป็นห้องเก็บของเก่าเนี่ย โดยอาจารย์ให้เหตุผลครับว่า ตอนนี้เราจะมีการปรับปรุงห้องเดิมครับให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ก็เลยจะให้พวกนักเรียนเนี่ยย้ายไปเรียนที่ห้องนั้นก่อน แล้วก็ปรับปรุงห้องเดิมเสร็จปุ๊บก็จะได้กลับเข้ามาเรียนที่ห้องเดิม ทุกคนก็ดีใจกันใหญ่ครับด้วยความที่เป็นเด็กเฮ้ยห้องเราจะถูกอัปเกรด มันก็น่าจะมีอะไรดีๆมีอะไรสนุกๆให้เล่นกันมากขึ้น ก็ไม่ได้ขัดขืนไม่ได้คิดอะไรครับ พอเสร็จจากการเข้าแถวหน้าธงชาติเสร็จปุ๊บก็เดินขึ้นห้องครับ ตัวคุณเอฟกับเพื่อนๆเนี่ยก็สนุกสนานกันใหญ่ครับวันนี้จะได้ย้ายไปเรียนที่ห้องใหม่ ก็ ขึ้นไปและเข้าไปในห้องครับ ทุกอย่างก็เป็นไปตามปกติครับแต่ก็ทุกคนก็สนุกสนานครับเหมือนได้บรรยากาศใหม่ๆครับ อาจารย์เข้ามาสอนครับ สอนแล้วสอนเล่าคาบที่หนึ่งก็แล้วคาบที่สองก็แล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามปกติครับ จนตัวคุณเอฟ ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับหมดวันไปหนึ่งวัน ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านครับ แต่ปรากฏว่าช่วงเวลาก่อนที่จะกลับบ้านเนี่ยครับตัวคุณเอฟหันไปเห็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งครับกำลังเกาะกลุ่มคุยกันอยู่ เป็นเพื่อนในห้องเนี่ยแหละครับ ทุกคนก็มีหน้าตาเคร่งเครียดเลยครับ ดูตึงๆหน่อยตัวคุณเอฟด้วยความที่อัธยาศัยดีครับก็เดินเข้าไปคุยกับเพื่อนกลุ่มนี้ครับว่าเฮ้ยเป็นอะไรทำไมหน้าเครียดขนาดนี้ หนึ่งในกลุ่มเพื่อนครับก็เล่าให้คุณเอฟฟังว่า วันนี้ทั้งวันอ่ะ เขาเรียนแล้วก็รู้สึกว่า มันไม่สนุกเลย เหมือนมันมีเสียงรบกวนเสียงของอะไรไม่รู้ดังอยู่ตลอดเวลาครับ ตัวคุณเอฟก็ยังปลอบใจเพื่อนไหมครับว่าคิดมากหรือเปล่ามันไม่น่าจะมีอะไรหรอก อาจจะเป็นเพราะว่าเปลี่ยนห้องก็เลยรู้สึกว่าแปลกที่หรือเปล่า ก็พยายามหาเหตุผลมาปลอบเพื่อนนะครับจากนั้นทุกคนคุยกันต่อสักพักครับก็ไม่ได้ความอะไร ก็แยกย้ายกันกลับบ้าน พอถึงวันที่สองครับเหตุการณ์ก็เหมือนรีเพย์ซ้ำครับ ก็มาเข้าเรียนที่หน้าเสาธงแล้วก็เดินขึ้น ไปบนห้องเรียน วันนี้จะแตกต่างจากวันอื่นนะครับก็คือ วันนี้จะมีการเรียนพละครับ การเรียนพละของโรงเรียนคุณเอฟเนี่ย เขาจะให้ใส่ชุดนักเรียนธรรมดามาก่อน และพอจะถึงคาบพละครับก็จะมีการเปลี่ยนชุดกันเพื่อที่จะลงไปเรียนพละที่สนาม ซึ่งเป็นปกติของที่นี่ครับนักเรียนผู้หญิงเนี่ยก็จะไปเปลี่ยนในห้องน้ำห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยครับแต่พวกผู้ชายครับมันก็จะไม่คิดอะไรเยอะครับเปลี่ยนกันในห้องเรียนนี่แหละ อย่างคาบที่เรียนวันนี้ก็จะเป็นคาบที่สี่ใช่ไหมครับพอจบคาบที่สามครับนักเรียนผู้ชายก็จะลุกขึ้นเอาเสื้อเอาผ้าออกจากกระเป๋า แล้วก็เปลี่ยนกันในห้องกันเลยครับซึ่งคนที่มันเปลี่ยนเสร็จก่อนมันก็จะรีบลงไปครับจะไปวิ่งไปเล่นไปทำอะไรสนุกสนานกับแก๊งเพื่อนกันไป บางคนที่เปลี่ยนช้าก็ออกทีหลัง คราวนี้ครับตัวคุณเอฟก็มัวคุยกับเพื่อนเยอะครับทำให้ตัวเองกลายเป็นคนที่เปลี่ยนเสื้อช้าที่สุดครับ ก็หันไปดูรอบห้องครับเหลือตัวเองอยู่กับเพื่อนสองคนครับมัวแต่คุยกันก็บ่นเพื่อนว่าเอ้ยรีบรีบคนอื่นเขาลงไปหมดแล้วเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวอาจารย์จะด่า พูดอะไรประมาณนี้ครับ พอแต่งตัวเสร็จปุ๊บกำลังจะวิ่งออกนอกห้องครับ ปรากฏว่าตัวคุณเอฟอะรู้สึกแปลกๆครับ เหมือนว่ามันจะมีอะไรอยู่ที่หางตามันเอะใจไงครับ ก็เลยหันหน้าไปดู ปรากฏก็เห็นว่าเป็นนักเรียนหนึ่งคนครับ ใส่ชุดนักเรียนอยู่ครับยังไม่ได้เปลี่ยนชุดนั่งอยู่บนโต๊ะอีกฝั่งหนึ่งของห้อง ซึ่งตัวเขาก็มองเห็นได้ไม่ชัดนะครับเพราะว่า หนึ่งคือมันอยู่คนละฝั่งห้องสองคือห้องเรียนที่เนี่ยมันจะมีประตูทั้งสองฝั่งครับ ทำให้แสงมันสาดเข้ามา เด็กคนนั้นก็จะดูดำๆหน่อยเพราะ เหมือนแสงจ้าจัดก็มองเห็นตัวเด็กคนนั้นไม่ชัด ตัวคุณเอฟก็เรียกเพื่อนครับบอกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังมีคนไม่ได้ไปยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยเนี่ยไปรีบไปเรียกมันก่อนใครก็ไม่รู้ ตัวคุณเอฟพูดแบบนั้นเสร็จครับหันกลับเข้าไปและก็บอกว่าเฮ้ยทำไมไม่รีบเปลี่ยนชุดเดี๋ยวจะเรียนแล้วนะเดี๋ยวโดนจารย์ดุนะตะโกนออกไปแบบไม่ได้คิดอะไรครับ เด็กคนนั้นครับก็หันหน้ามาทางคุณเอฟครับ แล้วก็ยิ้มให้ ตัวคุณเอฟเนี่ยพยายามเพ่งตามองครับแต่ก็เห็นได้ไม่ชัดแต่รู้สึกไม่คุ้นเด็กคนนี้เลยครับ ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรครับก็ยังตะโกนไปครับว่าถ้าโดนทำโทษไม่รู้ด้วยนะ จากนั้นก็หันกลับมาหาเพื่อนครับแล้วก็ชวนรีบวิ่งกันออกไปเพื่อไปเรียนให้ทัน เมื่อไปถึง จุดที่เรียนวิชาพละนะครับอาจารย์ก็ทำการเช็คชื่อครับ ตัวคุณ เอฟ ก็พยายามหันมองซ้ายขวาซ้ายขวาครับว่า คนที่อยู่ในห้องคนคนนั้นน่ะมาหรือยังแต่ก็ไม่เห็นใครมาหลังจากที่ตัวเองมาถึงนะครับ พออาจารย์เช็คชื่อปรากฏว่าทุกคนก็มาครบครับ ตัวคุณ เอฟ ก็งงครับหันไปมองหน้าเพื่อนว่าจะครบได้ไงและ เด็กไอ้คนที่อยู่ในห้องอ่ะ ยังไม่ได้มาเลยแล้วมันจะครบได้ยังไง เพื่อนก็งงเหมือนกันครับแต่ก็ไม่ได้พูดคุยอะไรนะครับเพราะว่า อาจารย์ก็เริ่มสอนทันที จากนั้นครับทุกอย่างก็เป็นไปอย่างรวดเร็วครับ เรียนวิชาพละกันจนเสร็จ กลับขึ้นมาเปลี่ยนชุดแล้วก็นั่งเรียนในช่วงบ่ายกันต่อ จนเลิกเรียนตอนเย็นครับ ตัวคุณ F ด้วยความที่ยังคาใจอยู่ครับก็ไปเรียกเพื่อนที่ออกไปด้วยกันสองคนสุดท้ายเนี่ย ก็ถามว่าเห็นไหมเห็นเหมือนที่เขาเห็นไหม แปลกไหมทำไมอาจารย์ถึงบอกว่านักเรียนมาครบ ตัวเพื่อนก็ตอบกลับมาครับว่าเห็นตอนที่ F เนี่ยหันไปทักคนนั้นเนี่ยก็ยังเห็นคนนั้นนั่งอยู่ เห็นอยู่ว่าเขาหันหน้ามาหา แต่ก็นึกไม่ออกครับว่าเป็นใคร แล้วก็ด้วยความที่มันอยู่ไกลด้วย แล้วก็แปลกใจเหมือนกันหรือบางทีอาจจะไม่ใช่นักเรียนของห้องเราก็ได้ เขาอาจจะรู้ว่าห้องเรามีเรียนพละเลยโดดเรียนมานั่งห้องเราอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพื่อนคุณ F ก็ตอบมาแนวๆนี้ครับตัวคุณ F ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับก็โล่งใจไปอาจจะเป็นแบบที่เพื่อนพูดก็ได้ ก็เลยตัดสินใจปล่อยผ่านไปครับ แต่ในขณะที่เขาคุยกับเพื่อนของเขาเนี่ยเขาก็ยังหันไปเจอครับกลุ่มเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่นั่งเกาะกลุ่มเป็นกลุ่มเดียวกับเมื่อวานเลยครับ นั่งเกาะกลุ่มคุยกันว่า ตัวคุณ F เห็นแบบนั้นครับก็เหมือนเดิมครับเข้าไปทักทายไปคุยด้วย ทำไมมานั่งเกาะกลุ่มกันอีกแล้วคุยกันทำหน้าเคร่งเครียดกันอีกแล้ว กลุ่มเพื่อนนี้ก็ เล่าให้คุณ F ฟังอีกครับว่าเมื่อวานน่ะแค่ได้ยินเสียง แต่วันนี้หนึ่งในกลุ่มของเขาเนี่ย เห็นมาเป็นตัวตัวเลย คุณ F ก็งงครับมาเป็นตัวตัวคืออะไร ก็เพื่อนนะก็เล่าให้ฟังครับว่า ระหว่างที่เขากำลังเรียนอยู่เนี่ยครับคาบก่อนที่จะลงไปเรียนพละเนี่ย เขาก็ตั้งใจเรียนปกตินั่งฟังบ้างจดบ้างอะไรบ้าง ปรากฏว่าเขาได้ยินเสียงเรียกครับ เป็นเสียงเรียกที่มาจากด้านข้าง มันเป็นความรู้สึกเหมือนเพื่อนเรียกกันนะครับ ประมาณว่าเฮ้ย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 อะไรประมาณนี้ครับตัวเขาเองไม่ได้คิดอะไรครับก็หันไปมอง ปรากฏว่าหลังจากที่หันไปมองครับ เขาเห็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งครับ ยืนถัดไปอยู่ประมาณสองแถวครับโต๊ะมันจะจัดเป็นแถวเป็นแถวใช่ไหมครับถัดไปประมาณสองแถว ไม่ได้นั่งเก้าอี้ครับเด็กคนนั้นกำลังยืนอยู่ และหันหน้ามาทางเขา แล้วก็ยิ้มให้ครับ ตัวเขาเองก็ตกใจครับ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรครับตกใจเสร็จปุ๊บก็หันกลับไปทางอื่น คือเขาบอกว่าเด็กคนนั้นนะมาแบบปกตินะครับไม่ได้เละไม่ได้เป็นเลือดไม่ได้อะไรเลยแต่ว่ารู้สึกได้ทันทีว่ามันไม่ปกติครับ เพราะว่าอาจารย์เองก็ยืนสอนอยู่หน้าห้องครับเพื่อนทุกคนก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ไม่มีใครเหมือนจะได้ยินอะไรเลย มีแค่ตัวเขาเองครับที่หันไปแล้วเจอเด็กคนนั้น เขาก็เล่าลักษณะให้คุณ F ฟังครับว่าเด็กคนนั้นเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายผมสั้น ตัวสูงประมาณนี้ประมาณนี้ใส่ชุดนักเรียนแบบนี้ ตัวคุณ F ก็พอได้ยินแบบนั้นครับก็นึกโครงของเด็กที่ตัวเองเจอออกเลย คิดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันครับ ก็เลยเล่าให้เพื่อนฟังครับว่าตัวเองก็เจอ ตอนที่แต่งตัวและลงไปจะเรียนพละเนี่ย ก่อนจะออกห้องตัวเองเจอเด็กที่มีลักษณะแบบนี้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าตัวเขาอ่ะเห็นแล้วก็ไม่ได้เห็นชัดมากเท่าไหร่ ไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าเป็นเพื่อนต่างห้องครับ พอทุกคนได้ยินแบบนั้นครับก็ขนลุกครับไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าเด็กคนนี้คือใครแต่ก็ ทำอะไรไม่ได้ครับก็ปล่อยผ่านไปครับแล้วก็ แยกย้ายกันกลับบ้าน พอมาถึงอีกวันหนึ่งครับ ทุกคนก็เข้าเรียนในห้องตามปกติครับตัวคุณ F เองเนี่ยกับกลุ่มเพื่อนที่ได้คุยกันหรือเพื่อนสนิทของเขาอีกหนึ่งคนเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันมีอะไรในใจแล้วครับในวันนี้ ก็พยายามไม่สนใจครับ ทั้งๆที่อีกใจหนึ่งก็ยังกลัวนะครับกลัวว่าตัวเองจะเจออะไร แปลกๆแต่ก็ในขณะเดียวกันมันก็มีเพื่อนเต็มห้องครับแล้วก็มีอาจารย์เข้าออกตลอดเวลามีนักเรียนเต็มไปหมดและเป็นช่วงเวลากลางวันครับ ความน่ากลัวมันก็ไม่ได้สูงมากขนาดนั้นทุกคนก็เรียนไปตามปกติ จนถึงช่วงเวลาเย็นครับวันนี้เป็นวันที่จะต้องมีการจัดเวรทำความสะอาด ซึ่ง คนที่ได้อยู่เวรครับก็เป็นเพื่อนกลุ่มเพื่อนกลุ่มนั้นครับที่ บอกว่าเจอคนแปลกๆเรียกในห้องนี่แหละครับ ตัวเขาเองก็ มาคุยกับคุณ F ครับบอกว่าอยากให้คุณ F เนี่ยมาอยู่เป็นเพื่อนกันหน่อยรวมถึงเพื่อนของคุณ F ด้วย แล้วก็กลุ่มเพื่อนของเขา ประมาณสี่คนห้าคน เพราะว่าถ้าอยู่กันหลายๆคนเนี่ยมันน่าจะดีกว่า แล้วถ้าถึงเวรคุณ F เนี่ยพวกเขาจะมาช่วย คุณ F ก็ได้ยินแบบนั้นก็ ไม่ได้คิดอะไรครับก็ถือว่าอยู่เป็นเพื่อนกับเพื่อนละกัน กลับบ้านเร็วไปมันก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว ทุกคนก็ตัดสินใจอยู่เวรในช่วงเย็นนะครับ ก็ทำความสะอาดห้องล้างแปรงลบกระดาน ยกเก้าอี้เก็บกวาดทำอะไรไปเรื่อยๆครับ ตามปกติทุกอย่าง ซึ่งวันนี้พอคนมันอยู่เวรเยอะครับ แม้มันจะเป็นช่วงเวลาเย็นที่ไม่ค่อยมีคนแล้วมันก็ไม่ได้ดูน่ากลัวครับมันไม่ได้ถึงกับมืดขนาดนั้นบรรยากาศมันก็จะโพเพหน่อย พอทุกคนทำเสร็จเรียบร้อยดีแล้วครับ ก็มายืนรวมกันครับคุยกันว่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะปิดประตูห้องแล้วจะออกกันแล้ว ห้องเรียนที่คุณ F เรียนนะครับมันจะมีประตูห้องทั้งหมดสี่ประตูครับถ้าห้องเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับด้านหน้า เป็นกระดานดำที่อาจารย์เอาไว้จด ข้างกระดานดำฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยครับก็จะมีประตูทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ในฝั่งของหลังห้องครับ ที่ชิดกำแพงหลังห้องเลยครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะมีประตูเหมือนกัน ทำให้ห้องเรียนนี้มีประตูทั้งหมดสี่ประตู ทุกคนก็ตัดสินใจว่าจะปิดประตูจากทางฝั่งซ้ายก่อนเพราะฝั่งซ้ายเนี่ยจะถือว่า เป็นฝั่งที่เป็นระเบียงครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นฝั่งทางเดิน พอปิดประตูบานแรกบานที่สองเสร็จเรียบร้อยครับ ก็มาปิดประตูบานที่สามซึ่งเป็นฝั่งขวาหลังห้อง จากนั้นทุกคนก็มายืนอออยู่ที่หน้าห้องครับ แล้วก็เตรียมจะปิดประตูบานสุดท้าย ซึ่งคุณ F เนี่ยเป็นคนปิดครับในระหว่างที่เขาจะปิดเนี่ยเขาหันไปเห็นว่ามีเด็กคนหนึ่งครับยืนอยู่ในห้อง ซึ่งตอนแรก บรรยากาศมันไม่ได้มืดมากนะครับแต่พอเราปิดประตูเกือบหมดแล้วเนี่ยมันก็จะดูสลัวสลัวหน่อยแม้ประตูจะเป็นกระจก ส่วนหนึ่งก็ตาม คุณ F ก็เห็นแบบลางๆครับว่าเด็กคนนั้นอยู่ไกลๆอยู่อีกมุมห้องหนึ่งครับตัวเขาก็ตะโกนขึ้นมาครับว่าเฮ้ยจะปิดห้องแล้วไปอยู่เลยตรงนั้นออกมา ระหว่างที่ตะโกนออกไปด้วยความไม่ทันคิดครับ เพื่อนของคุณ F ครับ หันตามแล้วก็เหมือนตกใจครับเหมือน ทักคุณ F ครับเหมือนจับเหมือนแบบเฮ้ย F พูดทำไมอะไรประมาณนี้ครับ ตัวคุณ F อ่ะด้วยความไม่ทันคิดอะไรเลยพอคิดได้ก็ตกใจว่าเอ้า เพื่อนเรามันยืนอยู่ตรงนี้หมดทุกคนแล้วนี่ แล้วเด็กคนนั้นคือใคร เราจะทำยังไงดี คือตอนนั้นก็ช็อกไปหมดครับไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้ว่าคนหรือผีครับ ใจหนึ่งก็คิดว่าเป็นผีหรือเปล่าใจหนึ่งก็คิดว่าเป็นคนหรือเปล่าหันมาปรึกษากับเพื่อนครับว่าทำยังไงดี ซึ่งเด็กคนนั้นก็ยืนอยู่เฉยๆครับไม่ได้ทำไม่ได้มีท่าทีขยับหรืออะไรเลย ตัวคุณ F ก็หันมาถามเพื่อนว่า จะทำยังไงถ้ามันเป็นคนแล้วเราล็อกห้องเนี่ยเท่ากับเราขังมันเลยนะ หรือถ้ามันเป็นผีเนี่ย เราก็ซวยเหมือนกันนะจะไปทำยังไงดี ทุกคนก็หารือกันอยู่พักหนึ่งครับหันไปดูทางนู้น ไอเด็กคนนั้นก็ ยืนอยู่หันออกไปทางอื่น ก็ไม่รู้ไม่มีท่าทีตอบโต้อะไรเลยท่าทางมันก็ดูน่ากลัวอยู่ ท้ายที่สุดตัวคุณ F เองนะครับก็รวบรวมความกล้าบอกว่ามาเราเข้าไปด้วยกันไปเรียกมันออกมาไปเอามันออกมา เราจะไม่ขังมันอยู่ในห้อง พยายามใจดีสู้เสือครับคิดว่าเด็กคนนี้ยังเป็นคนแน่ๆจากนั้นทุกคนก็เดินกันครับเดินเข้ามาในห้องเดินมาแบบช้าๆครับ แล้วก็เดินเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้ ตัวเด็กคนนี้ยืนหันหน้าเข้าประตูครับ ซึ่งประตูเหมือนที่ผมบอกครับมันเป็นกระจกอยู่ส่วนหนึ่งก็คือฝั่งบนอ่ะจะเป็นกระจก ฝั่งล่างจะเป็นไม้ เด็กคนนี้ก็ยืนมองออกนอกกระจกมองออกไปครับ ตัวคุณ F ที่เดินมากับเพื่อนก็ยืนอยู่ข้างหลังเด็กคนนี้ไม่เห็นหน้าเห็นตานะครับว่าเด็กคนนี้หน้าตาเป็นยังไง ตัวคุณ F ตัดสินใจเอื้อมมือไปครับ ไปแตะที่ไหล่ของเด็กคนนั้นครับแล้วก็พูดว่าเฮ้ยออกห้องเถอะเดี๋ยวจะปิดห้องแล้ว เด็กคนนั้นครับค่อยๆหันมาช้าๆ ตัวคุณ F และเพื่อนเนี่ยก็เหมือนกลัวๆครับถอยหลังหน่อยตัวสั่นๆหน่อย พอหันมาหันมาจนหันมาสุดเนี่ยครับ ปรากฏว่า หน้าของเด็กคนนั้นครับ มันเขียวช้ำ แล้วก็ลิ้นจุกปากครับ คุณ F เล่าให้ฟังว่า แค่แวบเดียวเท่านั้นแหละครับแต่มันจำรายละเอียดได้หมดเลย ลักษณะของเด็กคนนั้นคือเหมือนคนที่เสียชีวิตไปนานจน อืดจนบวมแล้วครับ แล้วก็พยายามอ้าปากจะพูดจะร้องอะไรสักอย่าง แต่ตัวคุณ เอฟ เนี่ยไม่ทันฟังอะไรแล้วครับตอนแรกที่ยืนขาตายขาตายและเห็นแบบ หน้าของเด็กคนนั้นเนี่ย พอได้ยินเสียงของเพื่อนคนหนึ่งครับเพื่อนตะโกนขึ้นมาว่าวิ่งครับ ตัวคุณ เอฟ บอกว่าตัวเขาเนี่ยเหมือนเป็นไปตามอัตโนมัติเลยครับ มันวิ่งจากจุดนั้นครับแค่เพียงแป๊บเดียวครับ ออกมาที่หน้าห้องแล้วก็วิ่งกันไปที่ลาน หน้าตึกครับทุกคนก็มาเกาะกลุ่มกันแล้วก็ทำใจอยู่แป๊บหนึ่งครับคุยกันว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเด็กคนนั้นมันคืออะไร เราจะทำยังไงกันดี เพราะห้องก็ยังไม่ได้ล็อกครับส่วนกุญแจก็ยังอยู่ในมือของคุณ เอฟ อยู่เลย จากนั้นทุกคนก็เลยตัดสินใจครับ รวมกลุ่มกันเนี่ยแล้วก็ไปคุยกับคุณลุงภารโรงครับ เพราะว่าเวรนะครับจะต้อง ทำความสะอาดเสร็จล็อกห้องเสร็จปุ๊บ แล้วก็เอากุญแจนะครับไปคืนให้คุณลุงภารโรงเฉพาะช่วงเวรของวันศุกร์เท่านั้นนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์พอดีครับ ตัวกลุ่มเพื่อนก็ ไปพร้อมกันหมดครับหกคนเจ็ดคนเดินไปจนเจอลุงภารโรงอยู่ในห้องภารโรงเนี่ยครับ ก็เอากุญแจให้ครับแล้วก็เล่าเรื่องราวที่ตัวเองเนี่ยได้เจอมาให้คุณลุงฟัง ตัวคุณลุงได้ยินก็หัวเราะครับกลุ่มเพื่อนนี่ก็ตกใจกันหมดว่าทำไมคุณลุงถึงหัวเราะ คุณลุงก็เล่าให้ฟังครับว่า ลุงเนี่ยเจอเป็นประจำอยู่แล้ว เจอมาแต่ไหนแต่ไรลุงอยู่ที่เนี่ยมานานมากแล้ว อยู่ตั้งแต่ก่อนห้องนั้นปิดตายอีกด้วยความที่ได้ยินแบบนั้นครับ ตัวคุณ เอฟ และกลุ่มเพื่อนเนี่ยก็พยายามคะยั้นคะยอให้คุณลุงเล่าให้ฟังครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นและเด็กคนนั้นคือใคร คุณลุงก็ ตัดสินใจเล่าให้ฟังครับว่า เด็กคนนี้ก็เป็นนักเรียนเหมือนกันนี่แหละ เป็นนักเรียนที่อยู่ที่นี่เมื่อนานมาแล้ว ตัวของเด็กคนนั้นน่ะไม่มีเพื่อนเลย เขาอยู่ในห้องนั้น ถูกคนอื่นกลั่นแกล้งอยู่เสมอ เพื่อนในห้องก็ชอบแกล้งเพื่อนต่างห้องก็ชอบแกล้ง แม้กระทั่งอาจารย์ก็ไม่ให้ความช่วยเหลือของเขา จนสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจที่จะจบชีวิตตัวเองลงในห้องห้องนั้น แล้วก็กลายเป็นว่าห้องนี้ ก็คือ ใครที่มาเรียนใครที่มาทำอะไรในห้องนี้ก็จะมักจะได้ยินเสียงหรือเจอเด็กคนนี้บ่อยๆเป็นสาเหตุที่ทำให้ห้องนี้ถูกปิดตายมาเป็นสิบสิบปีแล้ว จนอยู่ดีวันดีคืนดีเนี่ยไม่รู้ว่าทางโรงเรียนเนี่ยคิดอะไรอยู่ ถึงเปิดห้องนี้ให้กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผลมันก็เป็นอย่างที่พวกคุณ เอฟ เจอเนี่ยแหละ หลังจากนั้นครับ ตัวคุณ เอฟ กับกลุ่มเพื่อนเนี่ย ก็ขอให้คุณลุงภารโรงเนี่ย ไปคุยกับพวกอาจารย์คุยกับทางโรงเรียนให้ครับว่าสิ่งที่เขาเจอมันเป็นแบบนี้ คุณลุงภารโรงก็ตกลงครับบอกว่าเดี๋ยวคุณลุงจะลองไปคุยกับเขาให้ ก็กลายเป็นว่าหลังจากนั้นเองครับวันจันทร์ ถัดมาอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ห้องเนี้ย ก็ถูกกลับมาปิดตายอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไม่มีใครได้เรียนห้องนี้ หรือห้องนี้ก็ไม่เคยถูกเปิดใช้งานอีกเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีเรื่องผีอยากจะฟังอยากจะแนะนำก็นำเสนอส่งมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเรื่องสยองในห้องมืด